กำลังเตรียมตัวไปสอบบัตรนายหน้าประกันวินาศภัยกันอยู่หรือเปล่าคะ การสอบบัตรนายหน้าประกันวินาศภัยให้ผ่านไม่ใช่เรื่องของโชคค่ะ แต่เป็นการติวสอบที่ฝึกให้สมองจำแบบมีระบบ เชื่อไหมคะว่าสมองของเราเนี่ยไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อให้จำทุกอย่าง แต่ถูกออกแบบเพื่อให้จำจากการทบทวนซ้ำได้อย่างมีระบบ และนี่คือเหตุผลที่ทีมศรีกรุงวิกตอรี่ของเรา ออกแบบชุดเครื่องมือติวสอบบัตรนายหน้าประกันวินาศภัย แบบ step by step เพื่อให้สมองฝึกการจำซ้ำๆ เริ่มตั้งแต่การอ่านจากคู่มือติวสอบ ต่อด้วยการฟังซ้ำจากวิดีโอฝึกติว เพื่อเป็นการทบทวนความจำจากการอ่าน ต่อด้วยการอ่านแนวข้อสอบเพื่อเชื่อมโยงจากความเข้าใจ จากการที่เราได้อ่านมาแล้วและได้ฟังมาแล้วอีกครั้งหนึ่งค่ะ และสุดท้ายคือการฝึกทำข้อสอบจากโปรแกรมฝึกทำข้อสอบ เพื่อวัดระดับความจำของเรา ทุกขั้นตอนถูกออกแบบให้สมองจำแบบมีทิศทาง อยากสอบผ่านไวไม่ใช่แค่จำเก่งค่ะ แต่เป็นการฝึกสมองให้จำอย่างมีระบบ อยากเริ่มต้นติวสอบอย่างถูกวิธีกับทีมโค้ชปุ้ม ทักแชทสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ